สวัสดีครับ ผมนาย Pongsathon Jong บริบูรณ์ครับ
ผมนายธนวัฒน์ ปิ่นแก้วครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนำเสนอคุณสุภาพรเจริญผลครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้ครับ สวัสดีคุณตาด้วยนะครับ
สวัสดีสวัสดี
อยากทราบชื่อว่าคุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อสอนเพชรทิพตา
ครับ ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อคุณตา
เล่นนี้
อ๋อไม่มีชื่อเล่น ผมอยากรู้ว่าสาเหตุที่ ที่ทำกลุ่มจักสานขึ้นมานี่เพื่ออะไรเหรอครับ
เพื่อเสริมรายได้ กับผู้สูงอายุ ที่วางวางวางการวางงานนะ
ครับ
ก็บ่ให้เป็นภาระ หนักแก่ลูกหลานเกินไป
ครับ
จึงมีแนวความคิดว่า อยู่บ่ได้ก็มาหัดมาสานกัน
อื
อืมครับ
ม
นั้นได้เสริมพอง เล็กน้อยๆเนาะขายแกนหนึ่งก็ บ่กี่ตังค์อะ ร้อย ร้อยปลายเนี่ยแกนใหญ่ว่า
อ๋อ แล้ว ทำมานานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ทำมานานแล้วเมียปี สี่หก
ตั้งแต่ปีสี่หก
ต้นมา ปีสี่หก
ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
อืม
ถือว่า นานมาก
นานพอสมควรคน ที่ รวมกันตายไปหลายแล้ว
อ๋อ
อ๋อครับ
ครับ
เหลือบ่กี่คนแล้ว
จุดประสงค์ที่ทำ ตะกร้าพวกนี้เพื่อ อย่างที่บอกนะครับ เป็นเพราะว่า คนเฒ่าคนแก่ที่
ที่วางการวางงานนะ
มาทำการใช่ไหมครับ อ๋อ
ย้ายศาลไปนี่ก็มี
แล้ว
พอ
จุดประสงค์ที่ตั้งชมรมนี้มาก็เพื่อเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
มีการจัดจัดขายไหมครับ จัดส่งกะส่งขายไหมครับ
ตะกร้านี่มันได้มันได้ส่งไม้กวาดนี่ ได้ส่งไปหลายรอบแล้ว
อ๋อไม่ไม่กวาดได้ส่งหลายรอบแล้ว
เขามา เขามาสั่งเขามาติดต่อ
อืม
เนี่ยมันกลุ่มมันยัง เข้มแข็งอยู่เดี๋ยวมัน ไหลล้อแล้วเดี๋ยว
อ๋อแล้วมี บุคคลในกลุ่มเยอะไหมครับในตอนนี้
ตอนนี้เหลือสามคนนะกัน
บางคน
ก็
ครับ
ยังก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
เหลืออยู่
แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เยอะไหมครับ เมื่อก่อน
ก่อนมีเยอะกะจะเป็นสาว ตัดลงมาเป็นสิบแปด
อืม
ก็หายไปเด็กน้อยเด็กน้อย
หายทีเล็กทีน้อย วัสดุที่ใช้ในการสานตะกร้าเนี่ยครับ มีอะไรบ้างครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ครับ
ก็มี แซ่เป้า
เนี่ยนะครับ
ใช่เปล่า
แซ่เป้า
ซาลาเปา
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ
พลาสติก ด้ายสีเหลือง
ใช้ต้นทุนเยอะไหมครับในการทำตะกร้าอันนี้ขึ้นมาครับ
ก็บ่เยอะอย่างนี้นะ ปะแซ่เป้าก็บ่ได้ซื้อ ก็หาเอาตามบ้านที่เปิ้น ปั๊มกะ เปิ้นหันลงไปเอาเปิ้นอย่างนั้น
อืม อย่างเช่นแบบสมมติว่าตะกร้าประมาณเนี้ยครับใช้เวลาทำในใช้เวลาในการทำเนี่ยนานไหมครับ ถ้าเกิด
มันนาน ถ้ามี ครบนะ
ครับ
วันเดียวก็แล้ว
อ๋อ
โอ้วันเดียว
วันเดียวเร็วนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นตะกร้าที่แบบเหมือนคุณยายชี้เมื่อกี้เนะครับนานไหมครับ
ก็นั่นนะ แบบเดียวกันเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวกัน
อืม ทำมาเหมือนถ้าถ้าวัสดุมันพร่อมนะ
อ๋อ ครับ
มันก็เร็ว มันจะจ้ากับ มันเนี่ยเราไอ้
เหลาไม้เหรอครับ
เราไม่เนี่ยไม้ก้นมันเนี่ย
อ๋อแล้วเราคือเราเราเองหมดเลยทำทุกอย่างเองหมดเลยเหรอครับ
ครับ ถ้าเราบัดตันก็ไปซื้อไม่เสียบลูกชิ้น
อ๋อ อ๋อ
เสริมบอก
ปกติมีมีคนมาสั่งทำไหมครับแบบสั่งทำพวกตะกงตะกร้าแบบนี้ปกติมีคนมาสั่งไหมครับ
บ่มีก็ เขาจึงมาถามหาซื้ออันน่ะ
อ๋อ
มาสั่งทำนี่มันนี้เขามาถามหาว่า
แต่ถ้ามาซื้อนี่มีอยู่
ตะกร้ามีก็
อ๋อ แล้วคิดว่าจะสืบสาน
แต่ถ้า
การสานตะกร้าให้รุ่นต่อไปอีกไหมครับ จะมีการ
มีคนมาเรียนกับสอนกันอยากจะสอนกัน
อ๋อ
ตอนนี้มีคนมาเรียนมาครับ
<laughs> มีครับ
อืม
นักเรียนไอ้เขามาก็ เขาเอาของง่ายๆที่เขาบ่ได้เราเช่น กระติบข้าวใบตาลน่ะ
อืม
สานด้วยใบตาล นั่นของหาง่ายมันนี่มัน
ทำยาก
มันหลายอย่าง
อืม
สวยเลย โอเคครับก็
คนที่ เป็นหัวหน้า หลักๆก็ตายไปแล้ว
อ๋อ
ที่ว่าปนวลตนะนั่นเป็นทำได้ทุกอย่างเลย แบบ
อืม
นี่แบบนี้ คุมภัย
ครับ อ๋อแสดงว่าทำหลายอย่างนะครับ
ทำหลายอย่าง ขันตกนี่ก็มาไม่รู้นะ
อ๋อขันโตกให้มาทีหลัง แสดงว่ามีการจัดทำหลายอย่างขึ้นมา
หลายอย่าง
อ๋อ อืม
อืม
อันไปเดียวก็มาสนแล้ว <laughs> ใครเอากันวะ
ครับ ก็ ขอขอบคุณคุณตามากเลยนะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ